ส่งออกไทย สอง เดือนแรกปีนี้ ติดลบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังราคาน้ำมันและราคาทองคำร่วงหนัก ฉุดมูลค่าส่งออกร่วงตามน้ำ ยันเป้าหมายเดิมส่งออกโต สี่เปอร์เซ็นต์ หันยืมมือเอกชนเป็นพี่เลี้ยงดันธุรกิจ SME ไทยโกอินเตอร์ นั่นเป็นข่าวพาดหัวใหญ่สำหรับวงการส่งออกไทย ที่ตอกย้ำเครื่องจักรเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์ เกิดภาวะซบเซาถึงขั้นในรอบ หก เดือน กลุ่มธุรกิจ SME ในไทยจึงตกอยู่ในภาวะน่าเป็นห่วงที่สุดไม่เพียงจะต้องหาตัวช่วยมาประคับประคอง บรรดาเถ้าแก่ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดย่อม แต่เจ้าของธุรกิจเองก็ต้องค้นหาช่องทางในการรักษาสถานะทางธุรกิจให้อยู่รอดท่ามกลางปัจจัยลบทางเศรษฐกิจให้ได้ หัวใจของธุรกิจอยู่ที่เงินทุน หรือเรียกกันติดปากว่าสายป่าน นอกจากนี้ ท่ามกลางตลาดในประเทศที่ยังไม่ฟื้น ผนวกกับตลาดส่งออกยังทรุดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง เรวดีวัฒานุรักษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทบาร์เทอร์การ์ด ผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ในการทำธุรกิจโดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดมองว่า นักธุรกิจ SME ต้องถามตัวเองก่อนว่า ต้องการที่จะมียอดขายเพิ่มเติมหรือไม่ หรือมีช่องทางใดในการเพิ่มโอกาสทำธุรกิจ หรือท่ามกลางสภาวะตลาดซบเซา กำลังการผลิตของธุรกิจนั้นมีเหลืออยู่หรือไม่ เมื่อมีคำตอบเกิดขึ้น วิธีคิดสำคัญก็คือ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผ่านเครือข่ายร่วมกันเท่ากับเป็นการรักษากระแสเงินสดของบริษัทให้ยาวนานที่สุด
เราทำธุรกิจก็คือในเรื่องของระบบของการแลกเปลี่ยนนะคะ ตรงตัวเลย barter ก็คือแปลว่าการแลกเปลี่ยน บาร์เตอร์คาร์ดก็คือผู้ให้บริการในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในระหว่างกลุ่มธุรกิจนะคะทำให้เขาสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด
จุดเริ่มต้นของบาร์เทอร์การ์ดมาจากประเทศออสเตรเลีย ปัจจุบันมีสาขาในต่างประเทศทั้งหมด เจ็ด ประเทศ คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ไซปรัส และไทย บริษัทบาร์เทอร์การ์ดมีอยู่ในประเทศไทยมานานถึง สิบเจ็ด ปี มีทั้งหมด หก สาขา โดยมีกลุ่มนักธุรกิจในเมืองไทย ที่เข้าร่วมกับบาร์เทอร์การ์ดทั้งหมด สามพัน กว่าธุรกิจ ซึ่งธุรกิจที่เป็นประเภทเดียวกันกับบาร์เทอร์การ์ดนั้น ก็ยังมีอีกหลายแห่ง แต่บาร์เทอร์การ์ดนั้นถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่สุดในโลกดูได้จากจำนวนของลูกค้าทั้งหมดที่ดูแลอยู่กว่า สามหมื่นห้าพัน แห่ง จึงไม่ต่างจากการสร้างเครือข่ายเชื่อมต่อให้กับธุรกิจ SME
บาร์เตอร์คาร์ดเองเนี่ยเราเริ่มต้นนะคะที่ประเทศออสเตรเลีย จนปัจจุบันเนี่ยทำงานทั้งหมดใน เจ็ด ประเทศทั่วโลก ก็มีที่ออสเตรเลีย อังกฤษ นิวซีแลนด์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ไซปรัส สหรัฐอเมริกา แล้วก็ประเทศไทย ซึ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แล้วนะคะ เป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีในเมืองไทยละ จนปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยเราดูแลกลุ่มนักธุรกิจทั้งหมดประมาณ สามพัน กว่าธุรกิจในเมืองไทยใน หก สาขาของเราค่ะ
ธุรกิจส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมกับบาร์เตอร์การ์ดนั้น มีความหลายของธุรกิจเป็นอย่างมาก เมื่อแบ่งเป็นภาพใหญ่ๆประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นธุรกิจในส่วนของผู้ผลิตที่เป็นโรงงาน ในส่วนของยูนิฟอร์ม ธุรกิจน้ำยาทำความสะอาด โรงงานของพรีเมียม โรงงานทำเสื้อต่างๆ จะเป็นของของโรงงานผลิต ที่เป็นสินค้าที่จับต้องได้ ในขณะเดียวกัน อีกประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นธุรกิจประเภทบริการ เช่นโรงแรม ร้านอาหาร บริการทำความสะอาด ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยมีความแพร่หลายหรือไม่นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพ ประมาณ สองพัน กว่าธุรกิจที่เข้ามาร่วมสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ
เราเรียกตัวเราว่าเราคือคนกลางผู้ให้บริการในการแลกเปลี่ยน ซึ่งในโลกใบนี้มีธุรกิจที่เป็น Trade Exchange หรือว่าเป็นคนกลางที่ให้บริการในการแลกเปลี่ยนหลายบริษัทด้วยกัน แต่ว่า บาร์เตอร์คาร์ด เราคือ Trade Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่ไม่ใหญ่ดูที่ไหนดูที่ในส่วนของจำนวนลูกค้า เพราะปัจจุบันเนี่ย บาร์เตอร์คาร์ด ทั่วโลกเนี่ยเราดูแลกลุ่มนักธุรกิจทั้งหมดกว่า สามหมื่นห้าพัน ธุรกิจนะคะ ส่วนในเมืองไทยเองเนี่ยอาจจะมีธุรกิจที่ทำลักษณะคล้ายๆกับเราบ้างเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีบ้างเหมือนกัน ซึ่งเรามองว่าการวันนี้การที่ บาร์เตอร์คาร์ด เองมีคู่แข่งเกิดขึ้น เรามองว่าในด้านที่ดีนะคะ ก็คือแปลว่ากลุ่มนักธุรกิจในเมืองไทยเอง เปิดใจแล้วก็มองเห็นโอกาสในเรื่องของการทำงานในเรื่องของระบบของการแลกเปลี่ยน ในเรื่องของการตลาดที่มีระบบการแลกเปลี่ยนเข้ามาช่วยได้มากขึ้น
ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาแทบทั่วไป ซึ่งนั่นหมายถึงตลาดส่งออกธุรกิจ SME ไทย ยังต้องมีความแข็งแกร่งทางการเงิน หรือสภาพคล่องให้ยาวนานที่สุด การบริหารจัดการธุรกิจให้อยู่รอดได้ในภาวะอย่างนี้ คือการรวมตัวเพื่อสร้างเครือข่าย เพื่อพยายามรักษากระแสเงินสดให้ได้ยาวนานที่สุด เพื่อรอวันที่ตลาดหรือผู้ซื้อปลายทาง กลับมามีกำลังการซื้อหาสินค้าไทยกันอีกครั้ง คำถามที่รอคอยคือ เมื่อไหร่ จึงเป็นคำตอบที่ไม่มีใครสามารถตอบได้ชัดเจน แต่คำตอบในการหาพันธมิตรทางธุรกิจในทุกรูปแบบ ผ่านช่องทางบาร์เตอร์คาร์ด ซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจนั้น จึงเป็นเรื่องที่ต้องหาน้ำหนักมากที่สุดเช่นกัน เพื่อการฟื้นตัวของ SME ไทยในอนาคต
โดยคอนเซปต์การทำงานยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เองทางเจ้าของธุรกิจเองเอาสมมติมีร้านอาหารสามารถรับได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยที่นั่งแน่นอนเป้าหมายก็คือมีการทำการตลาดมีในส่วนของการทำโปรโมชั่นต่างๆเพื่อตั้งเป้าให้มีลูกค้าเข้ามาเต็มร้านตลอดเวลาถูกไหมคะแต่ถามว่าในการดำเนินธุรกิจปัจจุบันจะมีลูกค้าเต็มร้านตลอดเวลาก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายสมมุติว่ามีที่นั่งว่างสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสัก ยี่สิบ ที่นั่งตรงนั้นเนี่ยในส่วนของที่นั่งว่างเราเรียกว่าโอกาสในการทำรายได้ที่มันหายไปซึ่งแทนที่จะปล่อยให้รายได้ตรงส่วนนั้นสูญเสียไปเฉยๆ บาร์เตอร์คาร์ด บอกว่าเราก็จะสามารถเข้ามาช่วยเขาสามารถทำการเติมกลุ่มลูกค้าใหม่เข้าไปได้โดยที่มีบาร์เตอร์คาร์ดเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการทำการตลาดเพิ่มให้นะคะถามว่าในการได้ลูกค้าใหม่เข้าไปตรงส่วนนี้เนี่ยหนึ่งละผลประโยชน์ที่ทางร้านร้านอาหารได้ก็คือการได้กลุ่มลูกค้าใหม่แล้วร้านอาหารก็สามารถนำรายได้ที่ได้เพิ่มตรงส่วนนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าหรือบริการที่ร้านอาหารต้องใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำยาทำความสะอาดการทำโฆษณาการทำ printing brochure ต่างๆหรือยูนิฟอร์มพนักงานเป็นต้นทำให้ร้านอาหารสามารถได้สิ่งที่ตัวเองต้องการได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินทำให้เก็บเงินสดที่เตรียมเอาไว้เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าทำให้มีกระแสเงินสดที่ดีขึ้นได้ด้วยอันนี้คือคอนเซปต์ในภาพรวมของการแลกเปลี่ยนนะคะ